สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
Nation X Files วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับปัญหาความเดือดร้อนของคนกรุงเทพที่ไม่ได้รับความสะดวกในการเดินบนทางเท้าของตนเอง เพราะมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาขวางทางเดิน คุณ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ จะพาไปผ่าแฟ้มความจริงที่พบว่าเจ้าของป้ายโฆษณาไม่ทำตามสัญญาค่ะ
จะมีถนนกี่เส้นทางในกทมที่เราเดินได้แบบสบายๆ โล่งๆ โดยที่ไม่มีป้ายโฆษณาขวางทางแบบนี้ ตามข้อกำหนดของกรุงเทพมหานครมีแค่ 2 เส้นทางเท่านั้นเองนะครับ ก็คือถนนราชดำเนิน แล้วก็โดยรอบพระบรมมหาราชวังแบบนี้ ส่วนถนนอื่นๆครับวันนี้ Nation X Files จะลงพื้นที่ติดตามสิทธิ์คนเดินทางเท้าแบบเรานี่แหละ หลังจากที่กลุ่มกรุงเทพเดินสบายออกมาเรียกร้องให้กทมรื้อป้ายโฆษณาที่ขวางทางเท้าออกครับ
เป็นอุปสรรคครับก็เหมือนประมาณว่าเวลาเราเดินไปแล้วแบบเราจะข้ามถนนหรือว่าเราจะเดินไปหรือเดินไปทางเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็ใช่มันจะเหมือนแบบมันมีมาบังทำให้แบบว่าวิสัยทัศน์มันอาจจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้เขาเข้ามาช่วยดูเข้ามาช่วยปรับปรุงอะไรที่แบบว่าอย่างป้ายที่มันบังเอาไว้เงี้ยครับก็ให้ช่วยแบบเอาออกไปอาจจะแบบหาจุดวางที่แบบว่าดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆมันก็มีที่ขวางแล้วก็บางทีมันก็ไม่ขวางอะนะเท่าที่พี่ดูอะนะคะ มันก็จะเป็นมีปัญหาประมาณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะมันไม่เป็นทางใครทางมันอะเอาง่ายๆแล้วของขายมันก็จะแบบว่าก็เยอะนิดนึง
เกะกะค่ะ
มันแคบ พื้นที่เดินน้อยอะค่ะ
มันก็บังแบบว่าตามเสาแบบติดตามเสาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราทำยังไง
เราเดินหลบ ครับ
มีเยอะไหมป้ายพวกนี้
น่าเยอะอยู่ครับป้ายติดเต็มเลยอะไรเงี้ย
ว่าตอนแรกเขาขุดไว้เป็นหลุมอยู่เนาะพอวันสัก2-3 อาทิตย์เขาก็มาตั้งพอตั้งเสร็จ นี่ทางมันแคบอยู่แล้วอ่ะคนมันก็เดินสวนกันไม่ได้อ่ะมันเหมือนว่ามันบังอ่ะแล้วลูกค้าก็บอกว่าทำไมมันมีป้ายอะไรมาบังเขาเดินไม่ได้ไงเพราะว่าทางเท้าบางทีจักรยานเขาขี่ด้วยอะไรด้วยแล้วเขายากอ่ะแล้วลูกค้าเข้าแบงก์ก็จะติด
อะไรมันตั้งกีดขวางแล้วมันไปทำป้ายไว้บางทีก็ ช่องที่จะเดินไปวิ่งไปมันก็ ไปไม่ได้ครับมันจะเป็นช่องเล็กมั่ง คือรถวีลแชร์นี่มันต้องระดับนี้มันจะไปได้ อันนี้จะขนาดเนี้ย มันก็ไปไม่ได้ก็ต้องลงทางลาดไป ลงอย่างเงี้ยมีรถลงถนน บางทีก็สวนเลน เพราะมันไปไม่ได้อะ
เมื่อทางเท้ามีแต่คนกรุงเทพเดินไม่ได้จึงนำไปสู่การร้องเรียนถึงผู้บริหารกรุงเทพมหานครตามช่องทางในโซเชียลโดยเฉพาะเว็บไซต์ change.org ที่เปิดลงชื่อในแคมเปญรณรงค์ให้กทม.ย้ายป้ายโฆษณาบนทางเท้าและทางจักรยานออกของกลุ่มกรุงเทพเดินสบายตามนโยบายกทม.ที่ระบุว่าจะคืนทางเท้าให้แก่คนเดินเท้าจัดทางเท้าให้มีสภาพดีไม่มีอะไรกีดขวางกว้างอย่างน้อย 1.5 เมตรเพียงพอสำหรับผู้ใช้วีลแชร์และรถจักรยานด้วยแต่ในความเป็นจริงกลับพบว่าป้ายโฆษณาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นกีดขวางทางเท้าทางจักรยานบดบังการมองเห็นบริเวณป้ายรถเมล์หลายจุดอย่างที่ถนนลาดพร้าวและถนนนาคนิวาสในเขตลาดพร้าวป้ายโฆษณากว่า 40 ป้ายโดยเฉพาะแบบเสาเตี้ยขวางทางเท้าจนเดินไม่ได้ต้องเลี่ยงไปเดินบนถนน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สะดวกสบายที่ขัดแย้งกับนโยบายกทม.จนทำให้ประชาชนลุกขึ้นเรียกสิทธิ์การเดินบนทางเท้าคืนหรือจะเป็นที่ถนนศรีนครินทร์ทางเท้าที่เพิ่งถูกสร้างใหม่พร้อมกับทางจักรยานกลับมีป้ายโฆษณาและคำขวัญกทม.ถึง 46 ป้ายผุดขึ้นตรงทางเดินและทางจักรยานจนเกิดคำถามว่านี่เป็นทางจักรยานจริงหรือทางป้ายโฆษณากันแน่ Nation X Files ลงพื้นที่สำรวจป้ายโฆษณาบนทางเท้าเพิ่มเติมย่านธุรกิจการค้าที่มีผู้คนพลุกพล่านและเป็นแหล่งที่มีโครงการรถจักรยานพบว่าบนถนนพระราม 4 บางจุดทางเดินแคบอยู่แล้วแต่ก็มีป้ายโฆษณาผุดขึ้นจนแทบเดินไม่ได้ทั้งหมดนี้คือความเปลี่ยนไปของชีวิตประจำวันบนทางเท้าที่ทำให้กลุ่มกรุงเทพเดินสบายออกมาเรียกร้องสิทธิ์การเดินบนทางเท้าที่เปลี่ยนไปให้กลับคืนมา แล้วไปเจออะไรครับเดินไป
เดินไปแล้วก็ เดินไปแล้วก็เจอป้ายขึ้นมาตรงกลาง ซึ่งช่วงเวลานั้นก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ด้วย
อืม
แล้วคนที่เดินไปมาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนที่สยาม หลังเวลาเลิกงานแล้วมีคนไปเดิน แต่แค่เดินกันอยู่กันไม่กี่คน มีรถพาหนะสองล้อมา แล้วก็เจอป้ายที่ตั้งอยู่ตรงกลางทางเท้าเนี่ย
อืม
เราก็รู้สึกได้แล้วแหละว่ามันไม่ได้เอื้อ นะคะ มันกรุงเทพเรายังทำได้ดีกว่านี้
อืม
เนี่ยค่ะสั้นๆเลย
มันแน่นไปไหมครับ
มัน ความแน่นบางครั้งมันก็เป็นเสน่ห์ แต่คราวนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องของการวางในความเหมาะมากกว่า เหมาะไม่เหมาะตรงไหน มีได้ เรื่องภาษีของป้าย เรื่องของรายได้ของรัฐ สามารถที่จะมีได้ในเรื่องของการโฆษณา แต่มันอยู่ถูกที่หรือเปล่า
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันต้องใส่ใจรายละเอียดกันมากกว่านี้
อืม ความเดือดร้อนของคนกรุงครั้งนี้ทำให้ผู้บริหารกทม.ต้องเปิดประชุมด่วนนัดแรกวางแนวทางแก้ปัญหาทันทีรองผู้ว่ากทม.อมรกิจเชวงกุลสั่งการให้สำนักจราจรตรวจสอบป้ายโฆษณาทั้ง 50 เขตว่าติดตั้งตามสัญญาสัมปทานหรือไม่หากพบว่าติดตั้งผิดกฎหมายไม่เป็นไปตามสัญญาหรือกีดขวางทางเดินก็ให้รื้อถอนทันทีส่งผลให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตลาดพร้าวและเขตประเวศลงพื้นที่รื้อถอนป้ายโฆษณาที่ขวางทางเท้าเร่งด่วนตามจุดที่ประชาชนร้องเรียนภายใน 24 ชั่วโมง จากนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเปิดประชุมนัด2เขตลาดพร้าวเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมก่อนจะได้ข้อสรุปว่าแท้ที่จริงการติดป้ายที่เป็นปัญหาขวางทางเท้าเกิดจากคู่สัญญาสัมปทานติดตั้งโดยพละการไม่แจ้งต่อสำนักจราจรกำหนดจุดที่ถูกต้องจึงลงมือรื้อถอนป้ายโฆษณาที่ติดตั้งขวางทางเดินด้วยตัวเองและสั่งการให้ทุกเขตรื้อถอนออกทันทีหากพบว่าเป็นป้ายที่ติดตั้งไม่ถูกต้อง
จะต้องติดตั้งเฉพาะในจุดที่ สำนักจราจรและขนส่งเป็นผู้กำหนดนะครับ ซึ่งเกณฑ์หลักก็คือจะต้องติดตั้งในพื้นที่ที่ไม่ ไปกีดขวางทางเดินของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ และจะต้องไม่ติดตั้ง เกิน 50 เมตร จาก ป้ายรถเมล์จากศาลาที่พักนะครับ ทั้ง 28 ป้ายประชาสัมพันธ์ที่ผมได้สั่งให้รื้อ ทางสำนักจราจรและขนส่งมิได้เป็นผู้ชี้จุดนะครับ มิได้เป็นผู้อนุมัตินะครับและบางป้ายก็ห่างจากศาลาที่พักถึงกว่า100 เมตรนะครับ และแน่นอนครับ กีดขวางทางเดินด้วยนะครับผมจึงได้สั่งให้ รื้อถอนนะครับและ ต้องให้ คู่สัญญาเนี่ยมารับผิดชอบในเรื่องการปรับผิวทางเดินให้เหมือนเดิมนะครับ และผมได้สั่งการไปแล้วว่าถ้ามีปัญหาในเช่นนี้นะครับให้ดำเนินการเหมือนที่ดำเนินการในเขตลาดพร้าวคือ ถ้าป้ายประชาสัมพันธ์ อยู่ในพื้นจุดที่กีดขวางทางเดินนะครับ สำนักจราจรและขนส่งไม่ได้เป็นผู้กำหนดต้องรื้อออกทันทีครับ ถ้าบริษัทเอกชนเจ้าของป้ายไม่มารื้อ เร็วนะครับกทม.โดยสำนักงานเขตก็จะต้องรื้อเหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะรอไม่ได้นะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จะรอใครไม่ได้นะครับ
Nation X Files ตรวจสอบการทำสัญญาป้ายโฆษณาของกทม.หลังบริษัท JC The Go ประเทศไทยจำกัดหมดอายุสัมปทานเมื่อปีที่ผ่านมาพบว่าบริษัท 365 จำกัดมหาชนหรือ TSF ได้เป็นคู่สัญญารายใหม่ล่าสุดของกทม.ที่จะครองสัญญาสัมปทานนานถึง 9 ปีตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2555 รวม 3 สัญญาจาก 4 สัญญาทำให้ TSF สามารถติดป้ายโฆษณาริมทางเท้าและป้ายรถเมล์ทั่วกทม.ได้ 2,200 จุดและตามเงื่อนไข TSF จะต้องสร้างศาลารอรถเมล์แทนหลังเดิมที่ผุพังภายใน 3 ปีก็จะได้สิทธิ์สร้างป้ายโฆษณาเพิ่มอีก 1,200 ป้ายหรือคิดเป็น 80% ของป้ายโฆษณาที่เปิดประมูลทั้งหมดและกับเงินที่กทม.จะได้รับปีละ 350 ล้านบาท ซึ่งป้ายโฆษณาที่ได้สัมปทานมาก็ถูกนำไปติดเกือบครบแล้ว โดยเฉพาะย่านธุรกิจทำเลทองตลอดถนนสาทร สุขุมวิท พระราม 4 เพชรบุรีตัดใหม่ ประชาชื่น และลาดพร้าว โดยทุกจุดที่มีการติดป้ายโฆษณา TSF ต้องประสานกับสำนักจราจรก่อนติดตั้งเพื่อกำหนดจุดที่เหมาะสม แต่ที่ผ่านมากลับพบว่าป้ายโฆษณาหลายป้ายถูกนำไปติดตั้ง ทั้งที่ยังไม่ได้มีการประสานกับสำนักจราจรเพื่อกำหนดจุดติดตั้งร่วมกัน
การติดป้ายเนี่ยเราก็ต้องไปดูนะครับถ้าเป็นการสร้างศาลาใหม่ กำหนดจุดติดตั้งศาลาก็คือต้องดูว่าเรามี จุดเริ่มต้นก่อนต้องมีเป็นป้ายที่หยุดรถประจำทาง นะครับ ป้ายหยุดรถประจำทางที่เป็นป้ายโค้งๆแล้วก็มีกลมๆอยู่ตรงกลางสีฟ้าๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นป้ายที่กำหนดโดยคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางซึ่งจะกำหนดว่าป้ายเนี่ยหยุดรถประจำทางก็อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับก็จะมีกำหนดจุดนั้น พอจากจุดนั้นขึ้นมาแล้วก็มีพื้นที่กว้างพอที่จะทำศาลาที่พักได้นะครับ เราก็จะทำศาลาที่พักผู้โดยสารในลักษณะที่เป็นรูปแบบนั้นซึ่งอันนั้นก็ต้องอยู่ก่อนถึงนะครับป้ายดังกล่าวเนี่ยระยะโดยทั่วไปเนี่ยใช้ประมาณ3เมตรนะครับถ้าเผื่อไม่มีอุปสรรคถ้าเผื่อมีก็อาจจะขยับได้เล็กน้อยนะตามสภาพพื้นที่นะครับ ซึ่งป้ายที่ว่านี้ก็ ศาลาที่ว่านี้นะครับก็จะมีรูปแบบที่เป็นมีม้านั่งมีอะไรที่เห็นหลังจากนั้นก็จะมีเป็นป้ายที่เป็นโฆษณาที่เป็น2จุดอยู่ทางขวาจุดหนึ่งทางซ้ายจุดหนึ่ง ซึ่ง ป้ายโฆษณานั้นก็มี2แบบนะที่ให้ทราบว่าจะเป็นแบบเสาสูงหรือแบบที่แบบเตี้ยนะครับก็แล้วแต่พื้นที่ซึ่งอันนี้ก็จะมีการไปดูพร้อมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็กำหนดรูปแบบร่วมกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย การ ไปดู เขาบางรายเขาก็อาจจะใจร้อนไปดู <laughs> ยังไม่ทำไปดูก็ไปติดก่อนแล้วค่อยๆเชิญไปดูทีหลังเงี้ยก็เลยเกิดกรณีขึ้นมาว่าบางจุดนั้นอาจจะไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากทางเทพมนครนะครับแต่เรื่องนี้เราก็กำชับไปนะครับแล้วก็ผู้ว่าในต่อไปนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าทำลักษณะนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นความผิดซึ่งไม่สมควรต้องที่ทำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สั่งระงับก่อนว่าอย่าเพิ่งไปติดเพราะนั้นไปดูให้เรียบร้อยให้ดีก่อนแล้วก็ ติดให้ในตำแหน่งที่เหมาะสมไปพิจารณาร่วมกันก่อนให้เรียบร้อยนะครับการติดป้ายเนี่ยเราก็ต้องไปดูนะครับถ้าเป็นการสร้างศาลาใหม่ กำหนดจุดติดตั้งศาลาก็คือต้องดูว่าเรามี จุดเริ่มต้นก่อนต้องมีเป็นป้ายที่หยุดรถประจำทาง นะครับ ป้ายหยุดรถประจำทางที่เป็นป้ายโค้งๆแล้วก็มีกลมๆอยู่ตรงกลางสีฟ้าๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นป้ายที่กำหนดโดยคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางซึ่งจะกำหนดว่าป้ายเนี่ยหยุดรถประจำทางก็อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับก็จะมีกำหนดจุดนั้น พอจากจุดนั้นขึ้นมาแล้วก็มีพื้นที่กว้างพอที่จะทำศาลาที่พักได้นะครับ เราก็จะทำศาลาที่พักผู้โดยสารในลักษณะที่เป็นรูปแบบนั้น ซึ่งอันนั้นก็ต้องอยู่ก่อนถึงนะครับป้ายดังกล่าวเนี่ยระยะโดยทั่วไปเนี่ยใช้ประมาณ3เมตรนะครับถ้าเผื่อไม่มีอุปสรรคถ้าเผื่อมีก็อาจจะขยับได้เล็กน้อยนะตามสภาพพื้นที่นะครับ ซึ่งป้ายที่ว่านี้ก็ ศาลาที่ว่านี้นะครับก็จะมีรูปแบบที่เป็นมีม้านั่งมีอะไรที่เห็นหลังจากนั้นก็จะมีเป็นป้ายที่เป็นโฆษณาที่เป็น2จุดอยู่ทางขวาจุดหนึ่งทางซ้ายจุดหนึ่ง ซึ่ง ป้ายโฆษณานั้นก็มี2แบบอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจะเป็นแบบเสาสูงหรือแบบที่แบบเตี้ยนะครับก็แล้วแต่พื้นที่ซึ่งอันนี้ก็จะมีการไปดูพร้อมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็กำหนดรูปแบบร่วมกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย การ ไปดู เขาบางรายเขาก็อาจจะใจร้อนไปดู <laughs> ยังไม่ทำไปดูก็ไปติดก่อนแล้วค่อยๆเชิญไปดูทีหลังเงี้ยก็เลยเกิดกรณีขึ้นมาว่าบางจุดนั้นอาจจะไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากทางเทพมหานครนะครับแต่เรื่องนี้เราก็กำชับไปนะครับแล้วก็ผู้ว่าในต่อไปนี้เนี่ยถ้าเผื่อทำลักษณะนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นความผิดซึ่งไม่สมควรต้องที่ทำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สั่งระงับก่อนว่าอย่าเพิ่งไปติดเพราะนั้นไปดูให้เรียบร้อยให้ดีก่อนแล้วก็ ติดให้ในตำแหน่งที่เหมาะสมไปพิจารณาร่วมกันก่อนให้เรียบร้อยนะครับ
ตามข้อกำหนดกรุงเทพมหานครว่าด้วยเรื่องป้ายโฆษณาบนทางเท้าปี 2548 กำหนดว่าถึงแม้ผู้ได้รับสิทธิ์การก่อสร้างป้ายโฆษณาตามทางเดินและป้ายรถเมล์จะเริ่มติดตั้งได้ทันทีหลังประมูลเสร็จ แต่ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากกทม.ก่อน หรือมีการทำแผนผังจุดติดตั้งให้สำนักจราจรและขนส่งพิจารณากำหนดจุดร่วมกัน แต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็บ่งชี้ให้เห็นว่าปัญหานี้ประชาชนอาจต้องร่วมตรวจสอบด้วย โดยสังเกตตามข้อกำหนดกทม.ต่อไปนี้ ป้ายโฆษณาจะแบ่งออกเป็น 2 แบบคือแบบเสาสูง เสาจะสูงจากพื้นประมาณ 2 เมตร ตัวป้ายโฆษณามีขนาด 1 เมตร 80 เซนติเมตร เช่นเดียวกับเสาเตี้ย ฐานจะสูงประมาณ 70 เซนติเมตร ตัวป้ายโฆษณามีขนาด 1 เมตร 80 เซนติเมตร ต้องแข็งแรง ไม่เป็นอุปสรรคกับการจราจร ไม่กีดขวางทางเดิน และเมื่อก่อสร้างศาลาที่พักผู้โดยสารรถประจำทางหรือป้ายรถเมล์ ป้ายโฆษณาจะต้องอยู่ห่างจากศาลาไม่เกิน 50 เมตรทั้งสองข้าง
ความจริงเรื่องของการที่ป้ายบางทีอาจจะมันกีดขวางนะครับมันก็มีอยู่เป็นระยะระยะ คือเราก็ถ้าไปได้รับแจ้งจากประชาชนหรือว่าทางเราไปพบเห็นเองก็จะมีการแจ้งให้ผู้ที่เขารับสิทธิ์เนี่ยเข้าไปแก้ไขแม้กระทั่งบางครั้งเราอาจจะเห็นได้ว่าป้ายจราจรของเราเองเนี่ยบางทีเข้าไปรู้สึกเดิมๆมันก็ไม่ค่อยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเข้ามาแล้วก็มีการแก้ไขนะครับแต่กรณีที่เกิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกรณีซึ่งอยู่แถวถนนนาคนิวาสนะครับก็คือมีประชาชนไปพบเห็นแล้วก็แจ้งเข้ามาซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ได้ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยทางผู้ที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งป้ายอะไรนะก็ไม่มีโอกาสที่จะไปดูได้ทุกพื้นที่ทั่วถึงอย่างที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับดูป้ายนี่เป็นสถานที่พักผู้โดยสารอยู่ปัจจุบันป้ายนี้โอ้ขวางทางจนแทบไม่มีทางเดินเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็มีประชาชนแจ้งเข้ามาทางเว็บไซต์นะครับแล้วเรื่องนี้ก็ ได้มีการแจ้งหนังสือทางบริษัทไปแต่ว่าก็หลายวันยังไม่ทำอะไรสักทีนะครับซึ่งอันนี้กทม.ก็เลยดำเนินการนี้ก็คือให้ทางเจ้าที่เขตเขาไปย้ายวันที่19นะครับซึ่งกรณีเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่รบกวนเป็นความเดือดร้อนของประชาชนก็ต้องดำเนินการนะครับนี่ก็จะเห็นว่าป้ายที่เมื่อกี้สักครู่เนี่ยนะครับที่เป็นขวางทางเดินอยู่เนี่ยก็ออกไปนะครับแล้วก็มีการซ่อมชั่วคราวแล้วก็ใช้แอสฟัลต์ปิดตรงรูที่มีการย้ายออกนะครับซึ่งอันนี้ก็ดำเนินการโดยเจ้าที่เขตเมื่อคืนวันที่19ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าเองท่านก็ เป็นกังวลในเรื่องนี้แล้วก็มีการไปตรวจในถนนลาดพร้าวนะครับแล้วก็ถนนศรีนครินทร์ด้วย ซึ่งก็อย่างเช่นถนนศรีนครินทร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็มีการที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเราจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยเป็นลักษณะของป้ายที่มีเป็นเสาข้างล่างแบบหนาๆนะครับแล้วก็มีรูปป้ายอยู่ข้างบน
อันนี้ขวางทาง
อันนี้ขวางทางเลยครับเป็นทางจักรยานด้วยนะครับเราก็ดูก็จะเห็นว่ามันค่อนข้าง ใช้จักรยานก็ไม่ได้นะครับคนเดินไปข้างหลังก็ไม่ค่อยสะดวกครับทั้งนี้ก็เพราะว่าขนาดป้ายนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบนี้ซึ่งอันที่จริงก็มีรูปแบบของป้ายอีกรูปแบบหนึ่งก็คือที่เป็นเสาสูงแบบนี้ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้ในพื้นที่ที่อาจจะจำกัดในลักษณะนี้เพราะนั้นก็มีการสั่งให้เขาในการย้ายเป็นลักษณะรูปแบบนี้อันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งที่อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ที่ผ่านมานะครับ
การที่จะมีป้ายเนี่ยมันไม่ได้ เป็นเหตุผลหลักที่ว่าจะทำให้เขาเดินไม่สะดวกแต่เราว่าเป็นการจัดการ
อืม
เราสามารถที่จะมีได้เพื่อ maintain รายได้เพื่อทำให้รายได้หมุนเวียนแต่การที่ลงไปในรายละเอียดนะคะว่าจะมีที่ไหนมันเหมาะที่ไหนไม่เหมาะ แล้วอย่าลืมนึกถึงผู้พิการที่คนที่เขาอยู่บนวีลแชร์ที่เขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกัน
อืม อืม
การจัดการมากกว่าที่เรามองเห็นว่าแบบจัดการพื้นที่กันอย่างไร
ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้เข้ามาใน Facebook ผมแจ้งให้ทราบถึงปัญหานี้และต้องขอกราบขออภัยในความไม่สะดวกครับ เราจะต้องระมัดระวังในการที่จะไม่ยอมให้เอกชน เร่งรีบในการติดตั้งป้ายนะครับโดยที่ไม่ขออนุมัติจากสำนักจราจรและขนส่งก่อนครับ
กรณีนึงคือจะเป็นตู้โทรศัพท์ซึ่งเป็นตู้ที่ร้างอย่างเงี้ยบางพื้นที่ที่ก็ขวางทางเท้าเหมือนกันเราจะมีการประสานหน่วยงาน
ตู้โทรศัพท์เป็นของหน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับอันนี้ก็ต้องประสานไปกับเขาครับ
ครับ
นะครับ แต่เห็นด้วยครับเดี๋ยวสมัยนี้คนใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะน้อยมากนะครับ ยังใช้อยู่ครับโดยเฉพาะยิ่งชาวต่างชาตินะครับ แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่ชาวต่างชาติก็ไม่ค่อยได้ไปดังนั้นผมคิดว่าเราสามารถมานั่งคุยกันได้ว่าอันไหนรื้อควรจะรื้อออกอันไหนไม่ควรจะรื้อออกนะครับ
ป้ายโฆษณาขวางทางเท้าเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของการถูกลดสิทธิ์การเดินบนทางเท้าของคนกทมลงไปนะครับจริงๆยังมีอีกหลายปัญหาที่คนกทมคงจะทราบดีเราคงจะต้องช่วยกันในการเรียกสิทธิ์การเดินบนทางเท้ากลับคืนมาทีละจุดทีละจุดนะครับโดยเฉพาะในอีก 20 ปีข้างหน้าที่คนกทมอาจจะมีมากขึ้นกว่านี้ไปอีกเกือบ2เท่าตัวหรือกว่า 20 ล้านคนถึงตอนนั้นแล้วสิ่งที่กีดขวางบนทางเท้านะครับคนกทมอาจจะเดินไม่พอและต้องมาเดินบนถนนแบบนี้แหละครับ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ Nation X Files รายงาน
นี่ถือว่าเป็นสิทธิที่เราจะต้องร่วมกันตรวจสอบนะคะ เพื่อไม่ให้กลุ่มผลประโยชน์หรือเอกชนรายไหนมาแทรกแซงสิทธิที่ประชาชนควรจะได้รับ เช่นทางเดินเท้า ถ้าท่านผู้ชมพบเห็นป้ายโฆษณาที่มากีดขวางทางเท้าแบบนี้ สามารถแจ้งไปที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครใกล้บ้านท่าน หรือหมายเลขสายด่วน 1555 ค่ะ